วานดีดกระจายเลย แต่ว่า ผมเอาลำมาอ่อยไว้แล้วสองรอบ สองกระสอบนะครับ แต่วันนี้เราจะมาปั้นโยน นะครับ ด้วยถังใหญ่ๆแบบนี้เลย เหยื่อ ของเราก็ จะมีกล้วยด้วยครับผมใส่มันจะมีกล้วยมีขนุนปั่น มีกล้วยมีขนุนปั่นหอมผักชี มีหอมผักชีพร้อมเดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนึง ไม่ใช่อาหารสัตว์ครับ เดี๋ยวนี่อันนี้ต้นหอมนะครับ นี่หอม ผักชีครับ นี่หอม มีมะขวิด หอมผักชี จะปั้นโยนนะครับ ไม้ห้างครับ ไม้ต้นตาลครับเดี๋ยวอีกไม่นานน้ำลงก็จะเป็นไม้ชายฝั่งพักได้สบาย เมื่อวานปลาดีดดีอยู่ครับแต่ยังไม่ได้มาลองตกเลยวันนี้จะมาลองตกครับเอาเบ็ดมา3คัน นี่ เอาเบ็ดมา3คันครับ เมื่อคืนเรานอนอยู่หมายฐานครับฝั่งโน้น ได้4ตัวครับหมายฐานแต่วันนี้ จะมาลองเทสหมายห้างดูครับว่าจะเป็นยังไงจะได้ผลหรือเปล่า เราจะปั้นโยนนะครับปั้นบอมไว้ นี่ครับเหยื่อที่จะปั้นบอมนะครับผมคลุกไว้แล้ว ผมอยากถ่ายให้อยู่นะอยากจะตั้งกล้องไว้อยู่มัน ตั้งยาก มันไม่มีขาจับนะครับ เอาเป็นแค่นี้แล้วกันครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ติดตามไปเรื่อยๆครับว่าจะเข้าไม่เข้าก็ อีกทีนึงนะครับ แค่นี้นะครับ